แดกยับพูดเลย เคยทำของหายกันไหม
What I and my associates did was take the brain circuits from your dead father. We stored them in electrochemical batteries until we had a chance to rebuild the cities.
หลายคนชอบดูเรา warp ใช่ไหมงั้นเดี๋ยววันเนี้ย <laughs> เราจะ warp ให้ดูทั้งวันเลย โอเคก็มาถึงคณะแล้ว เดี๋ยว อ่ะ warp ขึ้นตึกคณะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ใต้ตึกคณะแล้ว เป็นงี้เว้ย คือเคยยืมของโรงเรียนหรือของมหาลัยกันป่ะ เราทำหายตอนออกกองหนังสั้นเราอะทีมเราทำมันมีไมค์ wireless ถูกป่ะที่ติดนักแสดงอะไอ้ตรงหัวไมค์ wireless อะมันหายไปเว้ย เราต้องไปล่าที่แบบมันอยู่แถวๆคลองถมอะไรเงี้ย แล้วก็โอ้โหกว่าจะได้มาคือลำบากมาก ต้องมาซื้อคืนเขา วันนี้คือเราเอามาคืนเขานะครับ เพราะเขาตามแล้ว เดี๋ยวเอาไปคืนเขาก่อน นี่เรากำลังเดินกลับแล้ว เพราะว่าตอนที่เรากำลังเดินขึ้นไปคืนของเขาอะเราดันสวนกับเขาพอดีเราก็เลยคืนแล้วเขาระหว่างทางเลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ <laughs> จะฟังงง เดี๋ยวเรามี พาทีม PR ไปเลี้ยงนิดนึง ปกติเราก็ไม่ค่อยได้กินข้าวแพงๆ แต่ว่าไม่ มันจะไม่แพงเพราะว่ามีใครรู้จัก Eatigo กันไหมนี่แป๊บนึงพูดก่อนเขาไม่ได้จ่ายให้เราพูดนะ แต่ว่าEatigo อะมันดีเว้ย เราขอแนะนำทุกคนก็คือมันเป็นแอปที่ถ้าเกิดร้านไหนมันร่วมด้วยมันก็จะมีลดราคาเยอะ ซึ่งวันนี้เราได้ลด 50% เลยเว้ยจะไม่ได้ต่างจากกินห้างมากอะจะ vlog ให้ดูว่าเป็นยังไง ตอนนี้มาถึงที่ร้านอาหารแล้ว เดี๋ยว warp ไปร้านอาหารนะครับผม let's go มาถึงห้องอาหารแล้วนะฮะ รออีก 2 คนที่จะมากินด้วยแป๊บหนึ่ง เป็นทีม PR Tilly Birds นะครับผมPR Tilly Birds มาถึงแล้วนะ นี่ เดี๋ยวจะไปตักอาหารละ ได้ครับ กินไปกี่จานแล้ว
จานเดียว
กินไปกี่จานแล้วฮะ
จานเดียว
ที่แดกยับแล้ว ตอนนี้ก็อิ่มยับเยินแล้วนะฮะ อิ่มไหมฮะ
อย่าเพิ่งพูดกับเราตอนนี้
เห็นป่าวว่าเนี่ยมาเป็นผู้หญิงใช่ป่ะกลับไปเป็นพยูน
นางฟ้า
พยูนนะฮะ โอ้อิ่มกันแบบอ้วนกันแบบหน้าบวมกันทุกคนนะ
Call me angel. ใครเรียกใครอ้วน
สุดยอดฮะ ก็เดี๋ยวจะไปซื้อของขวัญให้แม่ วันนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นวันเกิดแม่เรา เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อของขวัญให้แม่ไปที่ห้างกัน ก็ตอนนี้มาอยู่ที่ห้างแล้วนะฮะ เวลาคนเป็นมารดาแก่ขึ้น1 ปีเขาอยากได้อะไรกันหรอวะ เราคิดว่าเราน่าจะซื้ออะไรที่แบบให้เขาแบบอยู่กับเรานานขึ้นนะมาดูร้านแบบไทโปนะฮะ ร้านที่แบบอ๋อจริงมันไม่ใช่ซื้อให้คนเป็นแม่วะ <laughs> ไม่รู้แต่คนเป็นเนี่ยสองคนนี้ก็เริ่มดูของแล้ว เราว่าร้านนี้มันเท่เกินไปเดี๋ยวเราไปดูร้านแบบร้านนี้ดีกว่า ร้านนี้เราว่ามันน่าจะแบบแม่แม่ขึ้น อันนี้เราว่าได้อยู่ โอ้ my god ทำไมซื้อของให้มารดามันยากขนาดนี้เนี่ยฮะคือตอนแรกเราไม่รู้จริงๆว่าเราจะซื้ออะไรให้แม่เว้ย เราไม่รู้จริงๆว่าแม่จะชอบอะไร พอมาคิดไปคิดมาแล้ว เรารู้สึกว่าถ้าเอาความชอบตัวเองมาอิงกับของขวัญแม่ มันจะได้คำตอบที่เราต้องการเว้ยหนังสือทำอาหารให้เขาดีกว่า อาหารหนังสือทำอาหารกัน ไม่ได้ เราว่า จะเลือกทั้งทีอะต้องเลือกอะไรที่เราอยากกินด้วย <laughs> นี่โคตรได้ นี่นะครับทุกคนคำว่า brunch คือ breakfast กับ lunch คืออาหารเช้าคนตื่นสายนะฮะ ซึ่งเหมาะกับเรามาก ขอบคุณครับครับผมของขวัญ เรียบร้อยนะฮะ นี่เคลียร์ก่อน เราไม่ได้แบบเป็นเด็กชั่วซื้อของขวัญอะไรอย่างงี้ให้แม่นะ แต่เราแค่คิดว่าคือของขวัญอะมันถ้าเกิดมันคิดมาหน่อยอะไรเงี้ยมันก็เป็นของขวัญที่ดี ถ้าเกิดเราซื้อของขวัญแบบสมมติถ้าเราซื้อ การ์ดวันเกิดอย่างเงี้ย Happy Birthday ที่คนอื่นทำมาให้แล้ว แล้วว่าของพวกนั้นอ่ะไม่มีคุณค่ามากกว่าของพวกนี้อีกอะไรเงี้ย อันนี้คือเราคิดและ adapt มาเองแล้วอะไรเงี้ยรู้นะส่วนตัวคิดเงี้ย เรามีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่อยากจะคุยกับทุกคนนะฮะ เป็นเรื่องที่อยู่ในใจเรามานานก็คือแบบว่าพูดจากมุมมองเรานะทำไมถึงวงการศิลปะในบ้านเรามันถึงยังแบบว่ายังไม่เบ่งบานหรืออะไร เท่ากับประเทศที่แบบประเทศโลกที่หนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ถือว่ากึ่งกึ่ง fact แล้วล่ะก็คือประเทศเราวงการศิลปะมันยังไม่เจริญขนาดนั้นยังมีคน support ไม่เยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยคนฟังเพลงก็ยังแบบโหลดเถื่อนกันอยู่เลยอะไรเงี้ยหรือคนก็ไม่ ซาบซึ้งในผลงานศิลปะแล้วก็ support ศิลปินขนาดนั้นที่พูดนี่ไม่ใช่อะไรนะแค่รู้สึกว่ายิ่งคนดูเราอะเราอยากให้คนดูเรา ฟังเพลงเยอะๆดูหนังเยอะๆแล้วก็เสพศิลปะเยอะๆไม่ว่าจะเป็นแขนงไหนก็ตามชอบแฟชั่นก็ไปดูแฟชั่นโชว์เยอะๆหัดดูเสื้อผ้าถ้าชอบสถาปัตยกรรมก็ลองไปดูแกลเลอรี่ดูหาอะไรดูเยอะๆคือการเสพเยอะมันไม่มีผิดหรอกเว้ยแต่แบบคือบางคนอาจจะบอกว่าโอเคแบบพี่บิลลี่มันไม่ใช่ taste หนูค่ะไม่ใช่ taste ผมครับโอเค ถ้าเราบอกว่าเรามี taste ถูกป่ะเรารู้ว่าอะไรที่เราชอบอะไรเราไม่ชอบแต่แบบและที่เราชอบอะที่เราชอบไม่ชอบอะมันเยอะพอแล้วเหรอที่พูดอาจจะงงใช่ไหมแต่แบบสมมติถ้าเราฟังแค่เพลงไทยป๊อปเพลงฝรั่งป๊อปบอกว่าเราชอบสิ่งนี้ชอบสิ่งนี้แล้วลองฟังที่เหลือยังอะมันมีอีกตั้งเยอะแยะเพลงบนโลกเนี้ยมันมีอีกแบบ เป็นร้อยๆเป็นพันๆแบบอะไรเงี้ยลองไปฟังดูเราว่าไม่รู้ว่าเราแค่อยากทิ้งท้ายทุกคนเรื่องเนี้ยนะเพราะรู้สึกว่าวันนี้ vlog แม่งไม่มีสาระอะไรเลยอะแต่ว่าเราเรื่องนี้มันเป็นเรื่องนึงที่เรา concern กันเราก็อยากพยายามปลูกฝังให้ทุกคนฟังเพลงเยอะๆนะครับผมไม่มีอะไรพูดแล้ว <laughs> เจอกันใหม่ vlog หน้าครับผม บ๊ายบาย